ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมาพร้อมกับอัปเดตความคืบหน้าครับหลายท่านสงสัยว่าเป็นยังไงบ้างแล้ว รุ่นรวยตลอดนะครับ ขอแจ้งก่อนว่าตอนนี้ได้ทำการนะครับปลุกเสก มวลสารทั้งหมดนะครับทั้ง700กว่ารายการและก็แผ่นจานมากกว่า9เกจิ ที่จะนำไปหลอมรวมเพื่อเป็นชนวนมวลสารในรุ่นรวยตลอด ซึ่งในวาระแรกได้ปลุกเสกมวลสารไปแล้วเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาที่ลานพระธาตุพนมนะครับ แล้วก็วาระที่ 2 ในวันที่ 10 นะครับที่วัดป่าโสพลวนารามโดยพระอาจารย์ชาตรีพระสโลนะครับได้เป็นประธานในการ ปลุกเสกนะครับ แล้วก็ วาระที่ 3 นะครับบ่าวป้อม ได้นำมวลสารทั้งหมดนะครับ ไปหาปู่เขียวที่คำชะโนดเพื่ออัญเชิญเทวดาพญานาคนะครับปลุกเสกพุทธาภิเษกครับเอาใช้คำว่าปลุกเสกนะครับ เข้ามาอยู่ในมวลสารทั้งหมดนะครับ ที่จะนำมาหลอมรวมในรุ่นรวยตลอด แล้วก่อนที่จะส่งโรงงานนะครับบ่าวป้อมส่งไปโรงงานแล้ววันที่ 19 ที่ผ่านมาครับเพื่อให้ทางโรงงานเขาทำการแยกมวลสารนะครับ โลหะต่างๆ ออกจากกันนะครับ เช่น ทองแดงไว้ส่วนทองแดงชนวนไว้ส่วนชนวนนะครับ แล้วเขาบอกนะครับ มวลสารที่ไปปลุกเสกนะครับ มีตั้งแต่เนื้อทองคำนะครับ แผ่นจานเงิน แผ่นจานเงิน แผ่นจานทองแดง แผ่นจานทองเหลืองนะครับหลายอย่างมาก นะครับ พูดง่ายๆว่ารุ่นนี้นะครับ ทุกเนื้อมีมวลสารสุดยอดนะครับ นอกจากมวลสารสุดยอดนะครับ ที่รวบรวมมาจากเกจิทั่วประเทศจากผู้มีจิตศรัทธาทั่วประเทศที่ส่งมาร่วมในครั้งนี้แล้วนะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับบ่าวป้อมเขาบอกเลยว่ามวลสารยังปลุกเสกขนาดนี้นะครับ พุทธาภิเษกจะขนาดไหน นะครับ และในส่วนของพิธีพุทธาภิเษกนะครับบ่าวป้อมได้ กำหนดเป็นฤกษ์เสาร์ห้านะครับ ตามตำราโบราณนะครับ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ขึ้น5ค่ำ เดือน10ปีขานนะครับ ตามปฏิทินโบราณ ซึ่งในตามปฏิทินสากลนะครับ ตรงกับวันที่ 29 ตุลาคม 2565 นะครับ ซึ่งในส่วนของ ฤกษ์นี้นะครับ ได้กำหนดฤกษ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหรียญนะครับ ที่บ่าวป้อมเช็คกับทางโรงงานนะครับ ก็ล่าสุดว่า ประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ เสร็จแน่นอนนะครับ สิ้นเดือนนี้เสร็จแน่นอน
เอากระดาษใส่ไว้สิลูก
โอ้นะครับ สิ้นเดือนนี้เสร็จแน่นอนนะครับ ที่บ่าวป้อมเช็คมา แล้วคอยมาดูเหรียญจริงว่าจะสวยงามกันขนาดไหน อ๋อเขาบอกนะครับ นอกนั้นนะครับยังไม่พอนะครับ โค้ดยันที่บ่าวป้อมใช้นะครับ นี่ โค้ดยันที่บ่าวป้อมใช้ในรุ่นรวยตลอดของหลวงปู่ศูนย์จันทวโนนะครับ เป็นโค้ดยันนะมหาเศรษฐี นะครับ ซึ่งยันนะมหาเศรษฐีนะครับ บอกเลยว่าเป็นสุดยอดหนึ่งในสุดยอดนะครับ โค้ดยัน นะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมนะครับ ได้ลงไว้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของโค้ดยันนะครับ ก็เป็นโค้ดยันณมหาเศรษฐีนะครับ ซึ่งเป็นอักขระยันมีพุทธคุณที่เสริมทางด้านการงานการเงินโชคลาภนะครับ ความรักเมตตามหาเสน่ห์ปลดหนี้สินส่งเสริมชีวิตให้ดีขึ้นนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็น สุดยอดยันอีกศาสตร์หนึ่งเหมือนกันนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ทั้งในเรื่องของโค้ดยันที่ นะครับ มียันนะ มหาเศรษฐีแล้วก็จะมีโค้ดนะครับ โค้ดรวยนะครับรวย นะครับ แล้วก็โค้ดเลข168นะครับ ที่จะเข้ามาใช้ตอกร่วมในเหรียญรุ่นรวยตลอด รุ่นแรกของหลวงปู่สุนจันทวโนด้วย ก็บอกเลยว่าบ่าวป้อมนะครับ พยายามรวบรวมนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อให้ FC ทุกท่านนะครับ ผู้ที่ได้บูชานะครับ ให้เกิดพุทธคุณสูงสุด เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ย้อนกลับไปตรงความหมายด้านหน้าเหรียญหลังเหรียญนะครับ ความหมายหน้าเหรียญนะครับ บ่งบอกถึงความเมตตานะครับ ของหลวงปู่สุนจันทวโนที่มีให้กับลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ได้ หลวงปู่สุนนะครับ จันทวโนได้ นะครับ ให้บ่าวป้อมนะครับ ใช้ยันมงกุฎพระพุทธเจ้า ถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดนะครับ ที่หลายๆคนที่รู้จักในนามยันอิติปิโสเรือนเตี้ยนะครับ พูดง่ายๆว่ายันนี้นะครับ ปิดปัดกันแก้ทุกอย่างที่ไม่ดีนะครับ ออกไปนะครับ มีพุทธคุณนะครับสุดๆนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ก็ยังมีในส่วนของพญานาคซ้ายขวานะครับนำมาเพื่อ ดึงโชคดึงลาภนะครับ มาให้กับ ทุกคนนะครับที่ได้บูชา นะครับ แล้วก็จะมีภาษาจีนนะครับ ภาษาจีนที่ออกเสียงว่าหยาโลฟัตนะครับ หรือถ้าเป็นออกภาษาทาง ฮ่องกงนะครับ ก็จะเป็นฮกลกซิ่วนะครับ แปลง่ายๆว่าเป็น คำที่มีความหมายมากสำหรับชาวจีน เกี่ยวกับนะครับอำนาจวาสนานะครับ อายุยืนนะครับร่ำรวยนะครับ แปลตามตัวเลขคือรวยทางเดียวหรือรวยตลอดนะครับพูดง่ายๆว่า ถ้าเป็นทางจีนทางฮ่องกงนะครับ เลขนี้มีราคาแพงมากไม่ว่าจะเป็นเลขโทรศัพท์ทะเบียนรถทะเบียนบ้านนะครับ คนธรรมดานะครับหาไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เลข168เป็นเลขไทยนะครับ แต่เลข168ก็ ตัวนี้ก็กลับมาจากอาหรับิกเหมือนกันนะครับ ซึ่งมีความหมายว่ารวยทางเดียวหรือรวยตลอดนะครับ หลายท่านลองฟังแล้วใช่ไหมครับว่าเนี่ยขนาดความหมายด้านหน้าเหรียญหลังเหรียญยังดีสุดๆขนาดนี้แล้วนะครับบ่าวป้อมได้รวบรวมทุกอย่างนะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ มาไว้ในรุ่นนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าพุทธคุณมาเต็มร้อยนะครับ นอกจากการรวบรวมมวลสารนะครับ พิธีปลุกเสกมวลสารแล้วก็พิธีใหญ่ที่คำชะโนดนะครับ ที่จะถึงในวันที่ 29 ตุลานี้ด้วยนะครับ อย่าพลาด สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ทันจองนะครับบ่าวป้อมก็ยังพอมียอดแบ่งปันให้นะครับแต่บางรายการรู้สึกว่าจะเต็มไปแล้วนะครับแต่ถ้าสนใจรายการไหนนะครับทักได้ครับบ่าวป้อมมีแบ่งให้ในราคาจองนะครับอย่าลืมครับคิดถึงวัตถุมงคลหลวงปู่ศูนย์จันทวโนนะครับคิดถึงบ่าวป้อมนะครับยินดีนะครับและก็รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับสนใจอย่าลืมนะครับทัก ID Line 0812829968 นะครับ มีอะไรทักหาได้นะครับ ให้ได้ชื่อนะครับว่าฉายานะครับอาจารย์ป้อมรวยตลอด นะครับและรุ่นรวยตลอดนี้นะครับบ่าวป้อมขออนุญาตแจ้งอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนของบรรดาทั้งศูนย์จองหลายๆที่นะครับ ท่านใดก็ตามแต่นะครับที่จอง วัตถุมงคลรุ่นรวยตลอดนะครับกับศูนย์จองไหนนะครับแนะนำนะครับให้ติดต่อกับศูนย์จองนั้นนะครับแล้วบ่าวป้อมวงเล็บไปก่อนว่า บ่าวป้อมกลัวอย่างหนึ่งครับในวงการพระเครื่องคือกลัวยอดลมไม่มียอดแต่เอาไปออกจองนะครับอันนี้บ่าวป้อมกลัวระดับหนึ่งนะครับแต่หลายๆท่านนะครับที่เคยจองวัตถุมงคลก็คงจะมีศูนย์จองประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามกันได้นะครับหรือถ้าไม่มั่นใจก็ติดต่อบ่าวป้อมโดยตรงได้นะครับ รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่า จำนวนการจัดสร้างตามยอดจอง นะครับหรือยอดโอนจองนั่นเองนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าท่านใดนะครับที่โอนจองไว้กับบ่าวป้อมแล้วครับไม่ต้องห่วงครับรับประกันได้วัตถุมงคลรุ่นรวยตลอดแน่นอนนะครับแต่สำหรับท่านใดที่จองไว้นะครับแต่ยังไม่ได้โอนตังก็ นะครับอย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะปิดรับยอดนะครับตอนนี้ยังพอมียอดแบ่งปัน นะครับจัดสร้างตาม นะครับที่จองนะครับ อย่าลืมนะครับถ้ายังไม่มียอดนะครับหรือถามในครอบครัวนะครับพี่น้องว่าอยากได้สนใจนะครับอยากบูชานะครับอยากมีพุทธคุณที่ดีใช้ นะครับอย่าลืมนะครับรุ่นรวยตลอดของหลวงปู่ศูนย์จันทวโนนะครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ